หมอนทองครับหมอนทองล้วนๆเลยแปลงนี้ประมาณสี่ร้อยต้นครับ
แปลงนี้สี่ร้อยต้น
ครับ
อายุของทุเรียนเท่าไหร่ครับ
เอ่อแปลงนี้สิบสองปีครับ
สิบสองปีนะครับ
ครับ
พี่รุตครับตอนที่พี่รุต เจอคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย ครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ
เมื่อสามปีที่แล้วครับ
สามปีที่แล้ว
ครับ
สามปีที่แล้วนั่นน่ะแล้วเรานำมาใช้กับต้นทุเรียนในขนาดนั้นน่ะ ทุเรียนของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรก่อนหน้านั้นครับ
มันก็ไม่สมบูรณ์เท่านี้ครับ
ครับ
แล้วเรา มันถ้าเวลาใช้แล้วมันแตกใบอ่อนเสมอด้วยครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
ตอนนั้นเห็นว่าพี่รุตเองเนี่ยตอนแรกที่เริ่มใช้อ่ะยังไม่มั่นใจนะ
ครับ
ทำอย่างไรก่อนครับ
ทดลองแปลงแปลงใหญ่เลยยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปี
ลองใช้แปลงใหญ่เลย
ลองใช้กับแปลงใหญ่อายุยี่สิบปีเลย
ครับ
แล้วก็ใช้แปลงเดียวเลย
ครับ
ยี่สิบปีนั่นสองร้อยต้น
ครับ
แล้วอันอื่นๆไม่ยอมใช้
ยังครับ
อันอื่นๆนั้นใช้แบบเดิม
ใช้แบบเดิม
ใช้แบบเดิมนั่นเราใช้เป็นยังไงครับเกี่ยวกับ
เอ่อมันมันสู้ของเวอร์แพนไม่ได้ครับที่ใช้เวอร์แพนคุณภาพดีกว่าครับ
ครับ เหรอครับ
ใบมาเร็วกว่า
ไอ้ตอนอายุยี่สิบปีนั่นหมายความว่าใบมาเร็วกว่า
เร็วกว่าครับแก่เร็วกว่าด้วย
ผลผลิต
อ่าตัดได้ก่อนครับด้วย
สุกก่อนเขาแก่ก่อนเขาความมั่นใจเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ มันดูจากผลผลิตแล้วมันก็โอเคครับเกินคาดครับ
เกินคาด
ครับ
ต้นยี่สิบปี
อ่า
ผลผลิตเกินคาดนะครับ
ครับครับ
ตอนนั้นสองร้อยกว่าต้นถูกไหมครับ
ครับ
ไอ้สองร้อยกว่าต้นนั้นน่ะก่อนหน้านั้นน่ะที่เรายังไม่ได้ใช้อ่ะมันให้ผลผลิตสักกี่ตันครับ
มันก็น่าจะห้าหกสิบตันครับ
ห้าหกสิบตันสองร้อยต้น
อ่า ครับ
พอใช้ คู่หูมหัศจรรย์ไปแล้ว
มัน ไปเกือบเกือบร้อยตันนะครับ
เกือบร้อยตันเลยนะครับ
อ่า
โอ้โห
เพราะมันมันลูกใหญ่น้ำหนักดีแล้วแล้วมันมันไม่ต้อง รอถึงร้อยยี่สิบวันครับร้อยนิดๆก็ตัดได้แล้วครับ
และตอนนี้ เห็นว่าพี่นิรุตหลังจากนั้นเนี่ยมาใช้เต็มที่เนี่ย
ครับ
ในทุกแปลงพี่นิรุตมีแปลง ที่เป็นทุเรียนหมอนทองเนี่ยมันมีกี่แปลงครับ
สามแปลงครับแต่มันมีแปลงปลูกใหม่อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าต้นครับ
แปลงปลูกใหม่นะอายุเท่าไหร่ครับ
สองปีครับพอใช้อยู่
สองปีใช้
ฮะ
ตอนนี้เริ่มใช้ในสองปี เมื่อกี้ที่เดินผ่านมานะอายุเท่าไหร่นะครับแปลงนั้น
สิบแปลงนั้นสิบแปดปี
สิบแปดปีแปลงนี้กี่ปีครับอายุ
แปลงนี้สิบสองปี
สิบสองปีโอ้นี่ใช้กับทุกรุ่นเลย
ครับใช้ทุกแปลงแล้วเวลานี้
หลังจากที่ไปใช้กับต้นยี่สิบปี
ครับ มา
และรู้ผลแล้ว
ครับรู้ผลแล้ว
ผมอยากรู้ในแปลงที่อายุสองปีที่พี่ นิรุตลงไปใช้ครับ
ครับ
มันยังไงครับ
มันแตกใบอ่อนเสมอเลยครับ
เหรอครับ
ใบไม่ทันแก่ก็ต่อยอดอีกแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะ
ปุ๋ยทางดินก็ไม่ต้องใส่เท่าไหร่
และพอไอตัวสิบแปดปีแล้วครับ
มันก็โอเคเลยครับ มันก็ผลผลิตเพิ่มครับ ถ้าทำทุกปีมันใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่น มันจะปีเว้นปีมั่งอะไรมั่งนี่มันได้ทุกปีแล้วครับสองปีซ้อนละสามปีแล้วเนี่ย
สามปีแล้วนะครับ
ครับครับ
ผมอยากรู้ว่าเทคนิควิธีการนะครับ ของพี่นิรุตในการที่ใช้ วิธีการพ่นหรือว่าการอย่างไรในกับต้นทุเรียนในแต่ละ รุ่นแต่ละอายุนะครับ
ผมใช้ราดทางดินด้วย
ครับ
เวลาตัดลูกเสร็จ
ครับ
ผมลงดินเลยครับพ่นทางใบด้วย
ครับ
ครับ
อัตราส่วนที่พ่นทางใบเท่าไหร่ครับ
เอ่อหนึ่งซองอันนี้ขวดหนึ่งน้ำพันลิตรครับ
อ๋อหนึ่งซองหนึ่งขวดน้ำพันลิตรนะครับ
ครับ ครับ
และถ้าทางดินล่ะครับ
ทางดินอัตราสองลิตรครับน้ำหนึ่งถัง
อันนี้อันนี้สองขวด
ครับ
แล้วก็เบอร์แพนหนึ่งซอง
อ่าหนึ่งซองครับ
น้ำพันลิตรเหมือนกัน
น้ำพันลิตรแต่ว่าจะให้ลูกน้องพ่นประมาณถังหนึ่งประมาณไม่เกินสี่สิบต้น
สี่สิบต้นนะครับโอ้
ครับ มา
หมายความว่าพอถังหนึ่งนะพันลิตรนะประมาณสี่สิบต้น
ครับ
นั่นคือเทคนิคของเราถูกไหมครับ
ครับ
โอเคแล้วก็หลังจากที่เขาพ่นไปแล้วเนี่ยนะครับ กี่วันครับกี่วันครั้งหรือว่ายังไงระยะความห่าง
ประมาณสิบวันครั้งครับ
สิบวันครั้ง
ครับ